สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในการเรียนวิชาพละนะครับในระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 4 นะครับ จากการเรียนครั้งที่แล้วนะครับไม่ทราบว่านักเรียนได้ไปฝึกฝน กันบ้างหรือเปล่านะครับในเรื่องของการ เดาะลูกปิงปองนะครับ หน้ามือนะครับหลังมือ และหน้ามือสลับหลังมือนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องนะครับ กีฬา เทเบิลเทนนิสนะครับที่นักเรียนรู้จักกันก็คือปิงปองเหมือนเดิมนะครับก่อนที่เราจะทำการเรียนนะครับเรามาทำการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันก่อนนะครับนักเรียน ครับก่อนที่เราจะทำการเรียนกันนะครับนักเรียนเรามาทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนเลยนะครับ ให้นักเรียนทำตามครูนะครับท่าแรกครับ เอามือประสานกันนะครับแล้วเหยียดขึ้นไปข้างบนนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ15วินาทีนะครับนักเรียนนับในใจนะครับ ครับเมื่อครบแล้วนะครับต่อไปนะครับท่าที่2ครับ ยกแขนขวาขึ้นนะครับ เอียงตัวไปทางซ้ายนะครับทิ้งไว้15วินาที ให้ฝั่งนี้ของเรียนตึงนะครับ เปลี่ยนฝั่งนะครับ เป็นแขนซ้ายบ้างนะครับ เอียงไปทางขวา ทิ้งไว้15วินาทีนับในใจนะครับ ครับเมื่อครบต่อไปท่าที่3นะครับเรียน นะครับแขนซ้ายนะครับเบี่ยงทางด้านขวานะครับแล้วใช้แขนขวาล็อกแขนซ้ายแล้วดึงเข้ามาหาตัวนะครับ ให้ส่วนนี้ของนักเรียนนะครับตึงนะครับทิ้งไว้15วินาที นักเรียนทำตามครูเลยนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับเปลี่ยนฝั่งครับนักเรียน ทิ้งไว้15วินาที เมื่อครบนะครับท่าต่อไปครับนักเรียนนะครับ ห่างขาออกนะครับ แยกขาออกจากกันนะครับ แล้วเอามือนะครับลงไปแตะพื้นนะครับ ทิ้งไว้15วินาทีนะครับนักเรียนนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับท่าต่อไปนะครับ ให้นำมือทั้งสองข้างนะครับไปจับข้อขานะครับข้อเท้านะครับนักเรียนทางด้านขวามือนะครับ ให้ขาส่วนนี้ตึงนะครับนักเรียนนะครับห้ามงอนะครับ นับในใจครับ เมื่อครบแล้วนะครับเปลี่ยนฝั่งครับ ไปจับข้อเท้าเหมือนเดิมนะครับ ครับเมื่อครบ15นะครับท่าต่อไปครับนักเรียนนะครับโล้ตัวนะครับไปทางซ้ายมือของนักเรียนนะครับ ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วใช้มือขวานะครับเรากดฝึกใหม่มือขวากันเลยนะครับ จับปลายเท้าขวานะครับแล้วดึงปลายเท้านะครับให้ขาตึงนะครับ เข้ามาหาตัวนะครับ ทิ้งไว้นะครับ15วินาทีนะครับนับในใจนะครับนักเรียน หรือถ้านักเรียนอยากจะนับออกมาให้มีเสียงก็ได้นะครับ ครับเปลี่ยนฝั่งครับถ้าครบแล้วนะครับโล้ตัวไปทางขวานะครับ ใช้มือซ้ายนะครับดึงปลายเท้าซ้ายนะครับมาหาตัวเองนะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเพื่อทำให้ร่างกายของเรานะครับนักเรียนพร้อมนะครับต่อไปนะครับ ไปครับยืนตรง ยืนเท้าชิดแบบนี้เลยนะครับนักเรียนนะครับ เหยียดมือข้างหน้านะครับแล้วเอาลงไปแตะพื้นให้ได้มากที่สุดนะครับให้ เข่าของเราขาส่วนนี้นะครับไม่งอนะครับ ทิ้งไว้15วินาทีนะครับ เดี๋ยวครูให้ดูด้านข้างนะครับ นักเรียนจะเห็นด้านข้างว่าขาครูเนี่ยจะตึงนะครับ แล้วมือแตะจะถึงพื้นเลยนะครับ ถ้าใครออกกำลังกายบ่อยอย่างนี้ครับมือเนี่ยแตะพื้นแบบสบายๆเลยนะครับนักเรียน ทิ้งไว้15วินาทีนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับ ท่าต่อไปครับ ดูด้านข้างนะครับ ยกเท้าขวานะครับไปข้างหลังนะครับ แล้วใช้มือขวาดึงปลายเท้าเข้ามาหา ตัวเองนะครับอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับเปลี่ยนข้างครับเป็นข้างซ้ายบ้างนะครับนักเรียนนะครับ ยกเท้าซ้ายขึ้นมาด้านหลังนะครับใช้มือซ้ายนะครับ ดึงปลายเท้านะครับเข้ามาหา ตัวเองนะครับ ให้ส่วนนี้ตึงนะครับ ครบนะครับท่าต่อไปครับนักเรียน นะครับท่าต่อไปครับท่าท้ายนะครับ ยกเท้ามาข้างหน้านะครับในลักษณะเหมือนท่านั่งนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วให้นักเรียนนะครับใช้มือซ้ายนะครับมาลองตรงข้างเท้าไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับใช้มือขวานะครับจับปลายเท้านะครับ แล้วยกขึ้นมานะครับดึงนะครับ ทิ้งไว้15วินาทีนะครับ เมื่อครบแล้วนะครับเปลี่ยนฝั่งไปอีกข้างหนึ่งครับนักเรียนนะครับไอ้ท่าท้ายนะครับนักเรียนนะครับ ยกเท้าซ้ายขึ้นมานะครับใช้มือขวานะครับ จับข้างเท้าไว้นะครับเพื่อประคองนะครับแล้วก็ใช้มือซ้ายนะครับ ดึงปลายเท้าเข้ามาหาตัวนะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับนักเรียนนะครับจะทำให้นักเรียนนะครับ พร้อมในการเล่นกีฬานะครับแล้วก็ช่วยลด อาการบาดเจ็บของการออกกำลังกายได้นะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนนะครับเราจะเข้าสู่การเรียนกันเลยนะครับ จากที่นักเรียนได้ดูไปนะครับใน เมื่อกี้นะครับ ใช่แล้วครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเสิร์ฟลูกหน้ามือนะครับ ก่อนเข้าสู่การเสิร์ฟลูกหน้ามือนะครับนักเรียนนะครับเรามารู้วิธีการ จัดท่าทางตัวเองอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับนักเรียนนะครับคือการจับไม้นะครับ ถ้าเรา จะเสิร์ฟลูกปิงปองได้ดีนะครับการจับไม้ของเราต้องถูกวิธีก่อนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับในครั้งที่ ผ่านมาที่เราได้เรียนเรื่องของการจับไม้ไปด้วยนะครับนักเรียนนะครับ ไม้ปิงปองนะครับนักเรียนนะครับแล้วก็มือของเรานะครับถ้านักเรียนถนัดมือไหน นะครับให้ ใช้มือนั้นจับไม้นะครับ ถ้าครูถนัดมือขวาครูใช้มือขวานะครับนักเรียนนะครับให้กางมือออกลักษณะนี้นะครับนักเรียนสังเกตตรงนี้นะครับโค้งส่วนนี้ของไม้นะครับ กับมือส่วนนี้นะครับให้มาชนกันนะครับให้มาชนกันในลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับนักเรียนนะครับ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนนะครับ กำลงไปนะครับ เราก็จะได้การจับไม้ที่ ถูกต้องนะครับโดย นิ้วชี้นะครับ แตะ แผ่นยางนะครับของไม้ปิงปองนะครับด้านนี้เรียกว่า แบ็คแฮนด์นะครับหรือ หลังมือนั่นเองนะครับอีกด้านคือโฟร์แฮนด์นะครับ ดูสังเกตได้จากนิ้วโป้งนะครับแตะพื้นยางสีแดงนะครับ เล็กน้อยนะครับ อันนี้เรียกว่าด้านหน้ามือนะครับ ต่อไปนะครับก่อนทำการเสิร์ฟนะครับ เราต้องมาดูวิธีการจับลูกก่อนเลยนักเรียนนะครับ การจับลูกปิงปองนะครับ ให้นักเรียนแบมือออกนะครับ ก่อนที่ทำการเสิร์ฟนักเรียนแบมือออกในลักษณะเหมือนที่ครูทำนะครับเสร็จแล้ววางลูกปิงปองลงไปนะครับ นักเรียนมองเห็นลูกปิงปองไหมครับ ใช่ครับนักเรียนต้องทำให้ คู่เสิร์ฟของเรานั้นครับมองเห็น ลูกปิงปองที่เราจะเสิร์ฟไปนะครับ การที่จะเสิร์ฟลูกปิงปองได้นั้นนะครับ เราก็ต้องมีขั้นตอนต่อไปคือการโยนนะครับ การโยนลูกปิงปองนะครับ นักเรียนต้องโยนลูกปิงปองขึ้นไปนะครับให้คู่ต่อสู้เห็นอย่างชัดเจนนะครับสูงอย่างน้อย16เซนติเมตรนะครับ คือโยนไปลักษณะนี้นะครับสูง16เซนติเมตรนะครับ ก่อนทำการตีนะครับ และที่สำคัญ นะครับนักเรียนนะครับ ตัวของเรานะครับกับโต๊ะปิงปองนะครับนี่คือโต๊ะปิงปองนะครับ นี่คือตัวของเรานะครับ มือที่เราจับลูกอยู่นะครับนักเรียนนะครับ ต้อง อยู่หลังโต๊ะปิงปองนะครับไม่เข้าไปอยู่ในโต๊ะปิงปองนะครับ เวลานักเรียนจะเสิร์ฟนะครับดูนะครับตัวกับโต๊ะ ต้อง อยู่ห่างกันนะครับ อันนี้คือวิธีการจับลูกปิงปองนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะตีดีไม่ดีนะครับมันก็ต้องอยู่กับการทรงตัวของเราเหมือนกันนั่นคือท่ายืนของเรานั่นเองครับนักเรียนนะครับถ้าเรียนยืนตรงนี้นะครับ เราอาจจะเสิร์ฟได้นะครับแต่ ถ้าเราจะเล่นลูกต่อไปเนี่ยนะครับ เราจะ ไม่ทันนะครับ ดังนั้นการยืนของเรานะครับนักเรียนการยืนของนักเรียนนะครับ ให้ยืนหนึ่งช่วงไหล่นะครับ หนึ่งช่วงไหล่ของเรานะครับ เสร็จแล้วย่อขาลงไปนะครับนักเรียนนะครับ ย่อขาลงไปนะครับให้เรามีความพร้อมที่ จะเล่นนะครับ สำหรับ การแนะนำในการเสิร์ฟนะครับของครูนะครับ ก็ขอให้นักเรียนปฏิบัติตามนะครับและก็จะทำได้ออกมา ดี นะครับเรามาเข้าสู่วิธีการปฏิบัติการเสิร์ฟลูกหน้ามือกันเลยนะครับนักเรียนนะครับว่ามี ขั้นตอนยังไงบ้างนะครับอันดับแรกนะครับนักเรียนนะครับมายืนที่หน้าโต๊ะนะครับ ให้ขาของเราทั้งสองข้างนะครับแยกออกจากกันนะครับ ต่อไปนะครับย่อขาลงไปนะครับเพื่อสร้างความพร้อมนะครับนักเรียนนะครับสร้างความพร้อมตัวเองนะครับ และก็ จับลูกนะครับในลักษณะที่ครูสอนไปตอนแรกคือ แบฝ่ามือนะครับให้ลูกอยู่ตรงฝ่ามือนะครับให้ คู่ต่อสู้นะครับสามารถมองเห็นลูกเราอย่างชัดเจนนะครับนักเรียนนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาดูที่ไม้นะครับนักเรียนนะครับ ไม้นะครับให้ออกมาทางด้านข้างนะครับ ที่เราถนัดนะครับแล้วไม้เนี่ยนะครับเราไม่ควรตั้งให้มัน ขนานกับพื้นนะครับเราต้องหักหน้าไม้ลงประมาณ 85 องศานะครับ หักไปข้างหน้านะครับ85 องศานะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อทำให้ลูกปิงปองนะครับเวลาเราเสิร์ฟไปแล้วนะครับตกลงไปที่โต๊ะเรานะครับแล้วค่อยเด้งข้ามไป ฝั่งคู่ต่อสู้นะครับเรามาดูวิธีการปฏิบัติกันเลยนะครับนักเรียน นะครับ ในการเสิร์ฟนะครับเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับนักเรียนนะครับเมื่อนักเรียนจะเสิร์ฟเนี่ยนะครับถ้าเรียนยืนตรงเนี่ยนะครับอาจจะเสิร์ฟลูกไม่ดีนะครับเมื่อจังหวะที่นักเรียนโยนลูกขึ้นไปนะครับให้นักเรียนเอี้ยวตัวนะครับเอี้ยวตัวนะครับไปทาง ด้านที่จับไม้นะครับ พอลูกขึ้นไปนักเรียนก็เบี่ยงไม้มาตีนะครับอันนี้ก็ คือวิธีการปฏิบัติการเสิร์ฟลูกหน้ามือนะครับขอให้นักเรียนนะครับไปลองฝึก ที่บ้านได้นะครับ เมื่อกี้นะครับจากที่นักเรียนได้ดูการเสิร์ฟจากด้านข้างไปแล้วนะครับ อันนี้มาดู การเสิร์ฟจากด้านหน้าบ้างนะครับการเสิร์ฟลูกด้านมือนะครับให้นักเรียนเห็นด้านหน้าบ้างนะครับ เริ่มมาท่ายืนเหมือนเดิมนะครับนักเรียนนะครับ จับลูกนะครับ เวลานักเรียนเสิร์ฟนะครับจังหวะเรียนโยนไปนะครับเอี้ยวตัวตามไม้ไปด้วยนะครับ ดูกันเลยนะครับนักเรียน นะครับ ถ้านักเรียนนะครับอยากจะเสิร์ฟลูกได้ดีนะครับนักเรียนต้องตั้งใจนะครับฝึกฝนนะครับ บ่อยๆนะครับทำให้เกิดความชำนาญนะครับในการเสิร์ฟลูกปิงปองนะครับ จากการที่เราได้เรียนเรื่องของการเสิร์ฟลูกหน้ามือนะครับ ครูขอให้นักเรียนนะครับไปตั้งใจนะครับฝึกฝนตัวเองนะครับ ให้มีความชำนาญนะครับเพื่อ สามารถนำมาใช้นะครับในการเล่นปิงปองนะครับให้ดีนะครับ และสามารถไปเล่นกับเพื่อนในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ด้วยนะครับ ก่อนการเล่นปิงปองทุกครั้งนะครับ นักเรียนนะครับครูก็ขอให้นักเรียนนะครับ พยายามนะครับ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนทุกครั้งนะครับ เพื่อ ช่วยให้เรานั้นเกิดความพร้อมนะครับ และลดการบาดเจ็บของตัวนักเรียนเองจากการ เล่นกีฬานะครับสำหรับ ในการเรียนครั้งนี้นะครับ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนักเรียน